ครับอาจารย์ครับพูดถึงผลการจับสลากนะครับเป็นไงบ้างพอใจมากไหม
ก็ ส่วนตัวนะในแง่ทีมบริหารเนี่ยทางสมาคมก็ ซีเกมผมบอกแล้วไม่มีทีมไหนง่ายฮะ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกันหมด นะครับแต่ในส่วนตัวเนี่ยถ้าอยู่กับกัมพูชาได้ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยผมว่าดีกว่า เพราะว่าถ้าไปเจอรอบน็อก8ทีมหรือ4ทีมเนี่ยผมว่า ก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่าแฟนคลับ คนไทยเยอะ <laughs> กำลังมีประเด็นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่อยากเห็นเหมือนกันครับ
อาจารย์หรั่งตกใจไหมพอจับมาเป็นชื่อกัมพูชาอย่างเงี้ย
โอ้ก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นการจับฉลากที่ตั้งใจพอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่าอธิษฐานไว้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า <laughs> ไม่อยากให้ไปเจอรอบลึกเกินไปรอบ8ทีม4ทีมอย่างที่บอกไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นประเด็นกันคือรอบแรกเนี่ยเราไปเล่นที่สงขลาเนี่ยการ ดูแลรักษาความปลอดภัยน่า จะดีกว่าด้วยนะครับ
ในส่วนของฝ่ายเทคนิคมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องหารือกับทางสตาฟอีกทีหนึ่ง นะครับวันนี้ก็คงสตาฟทีมชาติโดยเฉพาะธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลและก็ทีมงานคงทราบแล้วนะครับป่านนี้คงทราบแล้ว นะครับเดี๋ยวคงหารือเขาอีกทีหนึ่ง ซีเกมอย่างที่ทุกคนทราบครับไม่ใช่ง่ายนะครับแต่เราก็ต้องพยายามในฐานะสมาคมฟุตบอลครับ
ในส่วนของสนามที่จะใช้แข่งขันรอบแรกครับทางสมาคมยืนยันว่าเป็นสงขลาแต่ทางกกททางกระทรวงเขายังไม่ได้ขอมาตรงนี้ครับมันทำให้ส่งผลอะไรไหมครับ
ก็อันนี้ไม่มีผลอะไรก็เดี๋ยวอยู่ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นะครับที่จะ final ออกมานะครับเพราะว่ามี3ที่ก็คือสงขลาเชียงใหม่ แล้วก็ชลบุรีนะครับแต่แนวโน้มที่ถามมาทางสมาคมก็ กู๊ดวินเมื่อ2ปีแล้วนะครับที่ สงขลาแฟนคลับดีมากแล้วก็บรรยากาศ แล้วก็ผลงานคิงคัพยังเป็นที่ประทับใจของคนสงขลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปสงขลาได้ก็ถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทางสมาคมอยากไปครับ
ในส่วนของอีกทีมนึงอย่างตีมอร์ครับตอนแรกมีประเด็นเหมือนกันว่าเขาจะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันแต่วันนี้มีชื่อมาจับสลากเลยครับ
ก็มาจากฝ่ายจัดการแข่งขันของซีเกมครับที่ส่งมาทางสมาคมเราก็ต้องจัดตาม วัตถุประสงค์ไปเพราะว่า ตอนแรกที่ส่งมาไม่มีตีมอร์จริงๆนะครับแต่พอ ก่อนจับฉลากสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ได้ข่าวมาจากฝ่ายจัดการแข่งขันอันนี้เราก็ต้องดำเนินการสมาคมมีหน้าที่ดำเนินการตามนโยบายของฝ่ายจัดการแข่งขันของซีเกมนั่นเองครับ
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ